ที่หนึ่งต่อครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับระหว่าง โรงเรียนบ้านนาดีกับ โรงเรียนหนองบัวมิตรภาพที่แปดสิบห้า บ้านหนองบัวมิตรหนองบัวมิตรภาพที่แปดสิบห้านะครับ
ถึงเวลาแรกก็นาดีนะครับยังนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์
เนี่ยก็
ตอนนี้นักกีฬาทั้งสองทีมก็ ลงสู่สนามนะครับ คุณครูธนากรครับ หิวไหมครับเช้านี้ท่านหิวอะไรไหม รู้สึกว่าควันมันมันจะมาแล้วก็มันมีกลิ่นหอมๆตามมาด้วยนี่ <laughs> ขอบคุณล่วงหน้านะฮะถ้าท่านจะโยนลูกชิ้นมาให้ทีมไลฟ์สดสักหนึ่งถุง <laughs> เออเดินมานะ หยอกหยอกนะครับ เดี๋ยวจะ เสร็จจากภารกิจก็จะเดินไปหาร้านท่านเอง
โดย
โดยเฉพาะร้านลาบนะครับจองไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งหมดนะครับถ้าหมดนี้ครูธนากรจะไม่ได้กลับบ้านนะครับเพราะภรรยาฝากซื้อ
ครึ่งที่สองนะครับ ครึ่งที่สองก็ พร้อมแล้วรอเสียงนกหวีดอย่างเดียว สัญญาณให้นกหวีดจากกรรมการลูกนี้ไปครับโอ้โห
ปิดเสาคู่นะ โอกาส
หนองบัวทักทายก่อน
ผ่านยากว่างั้น นาดีครับ แหม เบอร์สิบสี่ ข้ามฝากไปครับสวยครับ แหม รูปร่างสูงใหญ่เลยทีเดียวครับสำหรับเบอร์สิบสาม ไปที่กาบขวาโดนแย่มาครับหนองบัวหนองบัวมาสวยครับเบอร์แปดล็อก ล็อกแหมยังเอาบอลเก็บไว้ได้ครับทำชิ่งสวยครับจังหวะนี้ไปได้ไหม ไปสวยครับมองเพื่อนแล้ว มองเปิดเข้ามาแหมลูกนี้ นาดี แหม โดนผู้เล่นของน้องบัวมิตรภาพครับสกัด ออกข้างไว้ก่อนนาดีจะได้ทุ่มโดย เบอร์สิบสามครับ
จิรพัฒน์แสนสุข นะครับทุ่มเข้ามายังโดนสกัดออกโดยหนองบัว
รูปร่างสูงใหญ่เลยทีเดียว
นาดี ทุ่มมาไกลทีเดียวนะครับโดนโมงสกัดออกอีก
ทุ่มขยับกินแดนไปเรื่อยนะครับ โอ้โห ลูกบอลก็หิวข้าวครับดูดูแล้วจะออกไปทางไก่ทอดไปทางโน้น อากาศกำลังดีครับ ในหน้าฤดูหนาว ค่ำเร็วครับ โอ้โหฉกมาสวยครับ หนองบัว คล่องเลยทีเดียวครับแม่ลูกนี้เสียดายครับ มันออกไปนิดเดียวครับ
วรัญยูโสนาแสงนะครับผู้เล่นหมายเลขแปดหนองบัวมิตรภาพ ยังได้ที่ นาดี หมายเลขสิบไว้ยังไงครับลูกนี้ไปเอง ผ่านไม่ผ่านโอ้หลุมสองแล้วครับนาดี ลูกนี้ ยังมาได้นะครับยังมาได้คืนหลังมาเพื่อนร่วมทีมโอ้โหลูกนี้โดนสกัด กรรมการเป่านกหวีดเสียงยาวบอกว่าแฮนด์บอล อันตรายเหมือนกันครับ เมื่อวันก่อนก็มีลูกไฟนะครับระยะนี้นะครับลูกไฟ ลูกไฟจากหนองบัวหรือไม่เมื่อ
รู้สึกจะ
วันจันทร์ที่ผ่านมา
ครึ่งเวลาหลังนี้โค้ชน่าจะปรับรูปแบบเกมมาเร่ง ตีเสมอแล้วครับ แล้วก็ลูกนี้แล้วก็หมด
เรียบร้อยว่าแล้วนะครับลูกนี้อันตรายทีเดียวนะครับเนี่ย
โอ้โห ทำไมมันมุดอย่างนี้ แม่ เออ ผู้รักษาประตูของนาดีก็ตัวสูงนะครับแน่แต่ว่ามันลูกนี้
เออ โอ้เจอลูกไฟแล้วนะครับนาดี ครับ
สนุกแน่ครับงานนี้ตีเสมอแล้ว
ยัง
ตีไข่แตกแล้วครับ
มีกำลังใจขึ้นมานิดนึงนะครับหนองบัวเพิ่มพลังขึ้นมาอีกแล้ว นะครับนี่ ลูกนี้ ทุ่มก็มาเล่นโดยนาดี ยังไม่ผ่านผู้เล่นหนองบัว ลูกนี้โดนเกี่ยวขานะครับ
รู้สึกจะเจ็บครับ
แพทย์สนามครับ เราต้องดูแลลูกๆของเรา นะครับเด็กก็คือเด็กนะครับ
รอกรรมการ ใจเย็นรอกรรมการแป๊บ โอ้ย ชื่นชมกับพี่บอลบีคิก ความกระตือรือร้น อยากเล่น เห็นภาพอย่างนี้แล้วชื่นใจ นี่นะครับเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดเนาะ น้องๆนักเรียนอยากเล่นกันนะครับผู้จัดก็สนับสนุนนะครับจนมีเกิดการแข่งขันในรายการนี้ขึ้นครับ มาแล้วครับเจ้าหน้าที่สุพจน์ครับคุณครูชยนันท์ไปทำอะไรกันมาครับท่าน ไปเปลี่ยนนกหวีดใช่ไหมฮะ
ลุกขึ้นมาเล่นต่อได้นะครับ ขยักนิดหนึ่งนะครับ ได้การปฐมพยาบาลอย่างดีนะครับ เรามีหน่วยพยาบาลหน่วยเร็วนะครับจากสำนักงานเทศบาลท่าตูมของเรา หนองบัวเล่นไม้ง่ายนะครับลูกนี้ว่าไงยังมีโดนไล่แซะมาอยู่นะครับ ลูกนี้ยัง ยังยังไปได้นะครับนาดีนะครับหมายเลขสิบสี่ ไปแล้วครับลูกนี้ว่าไง
โอ้โห
โอ้โห
ผู้ตัดสินครับ
ลูกนี้
บอกว่าลูกนี้
สัญญาณ
มีการผลักจากข้างหลังครับ
นกหวีดยาวนะครับบอกว่า มีการผลักไหมครับ
ถือว่าเป็นโอกาส ของนาดีครับลูกตั้งเตะลูกนี้ เบอร์เก้าครับรับหน้าที่ ธัญเทพครับ
ธัญเทพจันคำ ผู้รับหน้าที่ ตอนนี้ต้องดูกำแพงนะครับกำแพง จะเป็นลูกไฟหรือไม่นะครับ
เมื่อสักครู่เสียลูกตีเสมอจากลูกตั้งเตะครับ ลูกนี้จะเอาคืนได้หรือไม่วางเท้าแล้วก็แปเข้าไปที่เสาสอง
โอ้ ยปลายนิ้วจริงๆนะครับโอ้
เอาแล้วผู้รักษาประตูเหาะบินได้อีกแล้วครับ
เห็นแต่กวินบินได้ไม่เห็น
ไม่ โอ้โห
<laughs> ผู้รักษาประตูวรัญยู
ณัฐวุฒิก็บินได้ครับ
ณัฐวุฒิทีทองบินได้
แหมดูจากเหลี่ยมมุมนี้นี่ผมว่าเสียบ มุดสามเหลี่ยมแน่นอนใต้คานแต่
โอ้โหสุดเอื้อมจริงๆนะครับ
ณัฐวุฒินี่บินเหาะไปปัดออกครับ
เป็นภาพดูภาพช้านะครับสวยงามทีเดียว
สนามสองก็เสียวไปเสียวมาครับ สนามหนึ่งว่ายังไงสกอร์ยังนิ่งอยู่ครับตอนนี้เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ยังคลุกคลิกกันอยู่แดนของน้องบัว
มิตรภาพ
โอ้โหลูกนี้นะครับ หมายเลขสิบสี่โอ้โห
กดเลยแม่
ไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ด จิรวัฒน์สาพันธ์ หมายเลขสิบสี่ของนาดีบุญรักษา คำนุนะครับ ลูกนี้ว่าไงครับโอ้โหเลยหลังไปนะครับยังได้ที่หนองบัว หนองบัวจิ้มต่อมาว่าไงครับเพื่อนร่วมทีมหมายเลขสิบทันไม่ทันไม่ทันนะครับยังสกัดได้ที่นาดีมาให้กับผู้เล่นหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าทิมมาให้หมายเลขสิบสี่หมายเลขสี่มองเพื่อนแล้วไปไม่ได้กลับมาที่หมายเลขเก้า หมายเลขเก้ามองเพื่อนร่วมทีมแล้ว ออกไปทางด้าน กลับขวา นะครับยังไหลต่อไปนะครับโดนสกัดออกโดย ทัดบอลนะครับกรรมการบอกว่าทัดบอล แฮนด์บอลนะครับแฮนด์บอล รับหน้าที่โดย โอ้โหลูกนี้ก็ ออกข้างหลังไปนะครับ
โอ้ สนามสองเมื่อกี้ผมนึกว่าเสียงระเบิดเป็นการยิงนะครับของนักฟุตบอลหญิงนะโหน่าจะแรงมากเลย
มาแล้วนะครับลูกนี้ไว้นะครับผู้เล่นหนองบัว ทุ่มได้ลูกไปนะครับให้ยังไม่ผ่านผู้เล่นนาดีหมายเลขสิบสี่ให้หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าโดนสกัดโดยหมายเลขสิบของหนองบัวไปเพื่อนร่วมทีมทางด้านแบ็คขวา เป็นบอลสวยงามนะครับบอลคู่นี้เล่นสวยงามทั้งคู่เลย นะครับ หมายเลขสิบได้บอลคืนมาให้กับผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ยังแซะออกมาได้โดยหนองบัวโอ้ยลูกนี้โดนเกี่ยวออกโดยหมายเลขเก้า ธัญเทพจันคำผู้เล่นหมายเลขห้าหนองบัวเห็นเพื่อนร่วมทีมทิมไปข้างหน้าให้กับผู้เล่นหมายเลขแปดคล่องทีเดียวครับหมายเลขแปดโอ้ยจิ้มไปเพื่อนแล้วว่าไงลูกนี้จิ้มแล้วว่าไงเรียบร้อยนะครับ
เอาแล้วยุ่งแล
เอาแล้ว
้ว
เอาแล้วหมายเลขยี่สิบสองหนองบัว
มา
จีรพัฒน์จำปาจีน
โอ้โห
นะสติหลุดไม่ได้นะครับสติหลุดไม่ได้แต่ละทีม
ยุ่งแล้วครับ นาดีต้องหลังจากที่นำครับตอนนี้ เป็น ผู้ตามแล้วครับต้องยิงอีกหนึ่งประตูเพื่อตีเสมอ
อย่างนาดียังใจเย็นอยู่นะครับอัดยาวมา ไม่ผ่าน ณัฐวุฒิทีทอง ณัฐวุฒิทีทองส่งไม้เพื่อนลูกทีมหมายเลขห้า หมายเลขห้าโดนแซะนิดนึงนะครับลูกนี้ยังไปได้อยู่ยังได้อยู่ไหมหมายเลขสิบสี่หมายเลขสี่โอ้โหลูกนี้กรรมการ บอกว่าแฮนด์บอล ลูกนี้ว่าไงครับลูกนี้อันตรายโอ้โห คานนะครับคาน โอ้ย
นึกว่าจะมุดอีกแล้วครับ
นิดเดียว
หลวงพ่อคานช่วยอีกแล้วครับ
เปิดยิงไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับเสียของ
ต้องเล็งหน่อยแล้วครับ โรงเรียนบ้านนาดี หนึ่งประตูเพื่อตีเสมอครับ อ้าวหลุดมาจังหวะนี้แหม ผู้รักษาประตูก็
ผู้รักษาประตูนะครับ ณัฐวุฒิทีทองเตะโด่งมาทีเดียว
ไม่เจนแล้วครับใจร้อนเลยหวดยาวมา
ไม่ผ่านผู้เล่นของนาดียังแย่งกันกลางสนามยังหนองบัวยังแย่งได้หนองบัวว่าไงลูกนี้ไว้โอ้โห เสียดายนะครับลูก ลูกทัดบอลนะครับ โอ้ ยังได้บอลที่หนองบัวโอ้โหได้แล้วนะครับลูกนี้ว่าไงว่าไง ยังไม่ยิงโอ้โหโดนแซะสามคนนะครับ นาดีไม่ผ่านนะครับยังสกัดได้อยู่นะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดของหนองบัว หมายเพื่อนร่วมทีม ว่าไงครับยังไปอยู่นะครับให้เพื่อนร่วมทีมโอ้โหตัวเล็กนะครับหมายเลขสิบเก้าว่าไง ยังได้บอลครับยังไปได้โอ้โหไหลไปเพื่อนร่วมทีมโอ้โหลูกนี้โอ้โห
โอ้โหสุดท้ายจังหวะบอลมันไปกระดอนครับ นี่วางเท้า ยากพอสมควรครับพื้นสนามไม่ค่อยเรียบ
ขอบ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเก็บฟุตบอลให้นะครับขอบคุณนะครับ ยังเล่นที่นาดีนะครับ มองเพื่อนร่วมทีมแล้วเงยหน้าแล้วอัดมายังไม่ไม่ผ่านผู้เล่นของหนองบัว เป็นตัวแทนของสองอำเภอนะครับระหว่างอำเภอสนมกับอำเภอ ท่าตูม ยัง นาดียังได้ลูกทุ่มไม้เพื่อนร่วมทีมผู้เล่นหมายเลขสิบ ว่ายังไงหนองบัว ยังแย่งกันอยู่หนองบัวยัง ยังนาดียังตามมาเอาเก็บมาลูกได้ว่ายังไงครับโดนแน่ลูกนี้ <laughs> นาดี
เล่นดีทั้งคู่เลย
เอาส่งบอลมาให้หน่อยครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่หลังประตูนะครับโอเคครับเยี่ยมมากครับเยี่ยมมากอ่า โอเคครับ อ่า อ่าเล่นต่อไปนะครับนาดียังได้บอลอยู่ โอ้โหลูกนี้ เร็วทีเดียวครับหมายเลขแปดของน้องบัวไว้ใจไม่ได้ครับหมายเลขแปดนี่คล่องกว่าโอ้โห
โอ้ โอ้
ลูกนี้หมายเลขสามปฏิเสธนะครับ
อ่า
จิรพัฒน์แสนสุข
คล่องเลย
จากนาดี
ตัวจี๊ดเลย
เป็นลูกเตะมุมของ น้องบัวมิตรภาพที่แปดสิบห้า
ต้องเล่นเกมหน่อยนะครับนาดี เงยหน้ามองเพื่อนแล้วครับ จะเปิดขึ้นหน้าไหม มองช่องแล้วก็ริมเส้นไปสวยครับจังหวะนี้ ต่อ คืนหลังมา กลับไปใหม่ครับหลอกจังหวะนี้ไปเองแล้วก็
โอ้ยลูกนี้กรรมการเป่านกหวีดยาวทีเดียว
สัญญาณนกหวีดครับ มีการฟาวล์เกิดขึ้นครับ
กรรมการเรียกแพทย์สนามครับกรรมการเรียกแพทย์สนามครับ
อ่า
ก็เกิดการปะทะกันครับเป็นกีฬาที่มีการปะทะกันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่เราก็ต้องเซฟ น้องๆของเราลูกๆของเราให้ดีที่สุด ตอนนี้ยังอยู่ในดูแลของ แพทย์สนามอยู่นะครับ ยังลุกขึ้นมาให้สัญญาณเล่นได้ แล้วครับหนองบัวงัดโด่งขึ้นมา เอาลูกลงได้อย่างสวยงามยังไม่ผ่านผู้เล่นหนองบัว มาแล้วครับเสียงสวรรค์ของหนองบัว นกหวีดเป็นสัญญาณบอกว่าหมดเวลาการแข่งขัน นักกีฬาทั้งสองทีมครับอยู่กลางสนามนะครับ โอ้ทั้งสองทีมนี้สุดยอดนะครับ
จากที่ตามครับพลิกกลับมายิงตีเสมอแล้วก็ชนะไปในที่สุดครับสำหรับโรงเรียน
ขอเสียงปรบมือนักกีฬาสองทีมครับ
หนองบัวมิตรภาพที่แปดสิบห้า สุดยอดทั้งสองทีมเลยนะครับ
มา ครับมาดีทั้งสองทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นหนองบัวไม่ว่าจะเป็นนาดี ต้อง ขอบคุณผู้จัดการทีมขอบคุณ ผู้ฝึกซ้อมนะครับขอบคุณคณะคุณครูแต่ละโรงเรียนนะครับ ที่ได้นำนักกีฬามาร่วมการแข่งขัน
ฟุตบอลเทศบาลท่าตูมเราทุกคนร่วมใจ
ถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างดีที่สุดนะครับ
จัดฟุตบอลยิ่งใหญ่ ให้ห่างไกลยาเสพติดให้ห่างไกลยาเสพติด ขอบคุณนักกีฬาทุกทีมทุกๆคนทุกฝ่าย ที่มาร่วมหัวใจ แสดงพลังพลังพลังที่เต็มเปี่ยมให้งานครั้งนี้สมบูรณ์ ฟุตบอลครับเทศบาลท่าตูมฟุตบอลครับเทศบาลท่าตูมฟุตบอลครับเทศบาลท่าตูม